สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการจองคิวต่อใบอนุญาตขับขี่ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ DLT Smart Q จากกรมการขนส่งทางบก อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้กรมการขนส่งทางบกได้ปิดให้บริการจองคิวทำใบขับขี่ใหม่ต่อใบขับขี่ผ่านแอป DLT Smart Q ทำให้พวกเราไม่สามารถจองคิวได้นะครับ แต่ผมมีอีกวิธีหนึ่ง ให้เราจองคิวผ่านเว็บไซต์ DLT Smart Q เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการมีดังต่อไปนี้นะครับ ให้ท่านเปิดเว็บไซต์ DLT Smart Q แล้วทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อย เช่น ชื่อ นามสกุล หมายเลขประจำตัวประชาชน ให้ท่านกรอกตรงช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าช่องไหนไม่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดง ก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านใหม่สำหรับรหัสผ่านใหม่นี้นะครับ ท่านต้องกรอกตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวเล็กตัวใหญ่ และตัวเลขด้วยนะครับ กรอกเสร็จแล้วกดยืนยัน กดยอมรับเงื่อนไข แล้วกดลงทะเบียน จากนั้นจะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมาประชาสัมพันธ์ต่างๆ ให้ท่านกดออกได้เลยนะครับ โดยกดตรงที่ขวามือตรงกากบาทสีแดงนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วให้ท่านทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้ท่านเลือกขนส่งที่ท่านจะไปใช้บริการ 2. เลือกประเภทบริการเลือกงานใบอนุญาต 3. เลือกประเภทใบอนุญาตขับรถ เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล 4. เลือกประเภทเข้ารับบริการ เลือกต่อใบอนุญาตขับรถ 5. เลือกประเภทยานพาหนะ เลือกตามที่ท่านต้องการที่จะต่อใบขับขี่นะครับ ในที่นี้ผมเลือกรถยนต์ แต่ถ้าหากท่านไปต่อใบอนุญาตขับรถ 2 ประเภท ให้เลือกรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ 6. กรอกข้อมูลใบขับขี่ เช่น วันหมดอายุกรอกเสร็จแล้วกดยืนยัน 7. เลือกประเภทงานที่ต้องการ ในหัวข้อนี้ผมเลือกใบอนุญาตส่วนบุคคล การขอต่อใบอนุญาตขับรถจาก 5 ปีเป็น 5 ปี สิ้นอายุไม่เกิน 1 ปี อบรมผ่าน e-learning 8. ให้ท่านเลือกวันและเวลาที่ท่านต้องการจะไปใช้บริการสำหรับวันว่างก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ให้ท่านเลือกได้เลย แต่ถ้าไม่เจอวันว่าง ให้ท่านกดเลือกด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนขึ้นไปเลือกช่วงเวลาที่ท่านต้องการจะไปใช้บริการ จะมีหน้า pop-up แจ้งเตือนขึ้นมาอ่านเสร็จแล้วให้กดรับทราบด้วยนะครับ เลือกเสร็จแล้วอ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดยืนยันการจอง จากนั้นจะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมาให้ท่านกดยืนยันอีกรอบหนึ่ง จากนั้นท่านจะเห็นข้อมูลการจองของท่าน แคปหน้าจอข้อมูลการจองของท่านเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปเป็นหลักฐานในวันที่ท่านไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ เมื่อท่านจองคิวผ่านเว็บไซต์ DLT Smart Q เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเข้าไปอบรมออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.dlt-elearning.com สำหรับวิธีการอบรมให้ท่านเปิดดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้อธิบายไว้อย่างชัดเจน เมื่อท่านจองคิวและอบรมออนไลน์เสร็จแล้ว ให้ท่านไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบก ในวันเวลาที่จองคิวเอาไว้นะครับ เอกสารที่ต้องใช้ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ใบขับขี่เก่า 3. ใบรับรองแพทย์ 4. หลักฐานจองคิวและอบรมออนไลน์สำหรับวิธีการจองคิวต่อใบขับขี่ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ DLT Smart Q ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ